สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เช้านี้นะครับก็ได้มีลูกค้าจากบ้านหนองแคนน้อยครับผม อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ได้มาซื้อเครื่อง ยันมา TF 150 NL นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ลูกค้าก็จะเอาไปใส่รถอีแตนนะครับผมนี่ครับรถลูกค้านะครับมารับเองครับ นี่ครับ ด้านในก็จะ แถมของแถมก็จะมีปลายท่อไอเสียครับ แล้วก็เครื่องมือครับ อยู่ในนี้ ก็มีเสื้อ แจ็คเก็ตนะครับ หรือเสื้อกันหนาวเนี่ยครับ แล้วก็สมุดคู่มือครับ ก็มีประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัวเครื่องแกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ห่อแพ็คสินค้ามาอย่างดีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 15 แรงครับ ใส่อีแตนนี่สบายเลยครับ บรรทุกได้หลายตันครับผม นี่ครับ รุ่นนี้ก็ ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ รับประกัน 2 ปีนะครับผม รับประกันคุณภาพ 2 ปีนะครับ ตาไฟหน้าครับ เป็นไฟแบบ หลอดธรรมดานะครับ ตัวนี้ ยังไม่เป็น LED นะครับ ส่วนมากก็ลูกค้าก็ไปใส่รถอีแตนนะครับ บางครั้ง LED ก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่อยู่ที่คนชอบแล้วครับ เติมน้ำมันใส่กรองอากาศนะครับ ตัวเครื่องก็จะแถมน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องยันมา3 ลิตร
เงินเขาได้หรอ เอาเงินเหรอครับ แม่ เอาเงินเอาเงินแล้ว
เดี๋ยวเปิดไว้รอครับ นี่ครับ ด้านใน มันก็จะมีขีดบอกนะครับ ว่าให้เติมน้ำมันขนาดไหนนะครับ นี่ครับ มีขีดบอกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับขีดตรงนี้ หมุนเลย ปัดรถ หมุนตามบ่
หมุนตามเลย
ทำไมว่ามีบ่
นะ
ทำไมไหม
มาแต่ มือมันเลื่อนมีน้ำมันเครื่อง มันเศร้ามันข้าวมันเรียน
เมื่อไรได้บ่ ฮะ ติดบ่ เออ อะไรวะ มือมันบ่
งาน
ใส่นี่ก่อนนะปัด เอาอีกแล้วฝนก็กำลังจะตกนะครับ ตามขีดเลยบัด เกือบหอดขีดแล้ว โอเคครับ โอ้บาด เอาออกอีกไง
ตามกี่ขึ้น
<laughs> ตักออกอีก เออเอาอีกเอาอีกนะนี่มันสีเงี้ยลงอยู่เลยเห็นบ่นะเออตักออก เติมเยอะเกินไป <laughs> เดี๋ยวออกอีกนิดนึงครับ ออกอีกนะมันหลายขวดเห็นบ่นะ เดี๋ยวสีเหี้ยเขานี่นี่ ตักออก TF 150นะครับ แถมน้ำมันเครื่องมาด้วยแต่ว่ามูเล่ไม่ได้แถมนะครับ เนี่ยโอเคแล้วบ่ ทีนี้เดี๋ยวเติมใส่ในเครื่องนะครับ เลย
งัดแตก
งาแตกป่ะ
ม่วน
ผงกันสนิมได้หรอ
ยัง
แล้วทำหาผงกันสนิมให้หน่อยทำ ตัดมาเลยนะ วันนี้คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ถ้าลูกค้านี่อยู่ทางไกลครับนะครับทางไกลก็คือต่างจังหวัดนะครับ ทางร้านก็มีบริการนะจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทาง ทั่วไทยนะครับผมทั่วไทย ทางไปรษณีย์ก็จะเก็บเงินได้สูงสุดก็คือ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาท ครับเติมผงกันสนิม น้ำไอ้ห้อยหรอวะหมอคุณ น้ำก็มีขวดที่ไหลไปใส่วัด
แม่เอากินไปแล้ว
เนี่ยใช่ไหม
เรียกไม่ซ้อมกับแม่เยอะถึงเขาทั้งเลย
เอากรอกลงเลยครับแล้วก็ไปเติมขวดไม่ถารถ ตั้งไว้ที่ละไป เดี๋ยวเบิ้งให้ นี่นะครับ เติมน้ำเข้าไป ยันมานี่เขามีหม้อพักนะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะเติมเยอะหน่อยครับ นะครับ ยันมาหม้อน้ำค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ยันมาหม้อน้ำค่อนข้างจะใหญ่หน่อยครับ โอ้ แน่นอนเว้ย2 ขวดใหญ่ครับอีกขวดหนึ่ง3 ขวดเลย เต็มละบัด เต็มมาละ
ยังคือ
พอละ
ยังความไปอยู่เลย
มันมีหมอพักไง เต็มมาละ เอา อย่าเติมน้ำมันนะครับเป็นดีเซล B7 นะครับผม B7 นะครับ เห็นเบิร์ดหรอบัด
งั้นเหรอ ค่อยไปซื้อไม่เอา
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวทีนี้ ก็เตรียมลองเครื่องนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นมือหมุนครับใช้หมุนมือหมุนหมุนสตาร์ทเอาครับ มันนะวะ
นะ
โอ้ เอาเคลียร์พื้นที่
นี่ผมซักน้ำมันเลยขนาดนี้นะ
เคลียร์พื้นที่ออกกันดีๆนะ ให้มันงามๆนะ เออ นี่ครับเอาลงเรียบร้อย เอาใส่ กุญแจบ่ ไอ้พวกมาดันไว้นะบัด
นี่เบอร์10
น้ำเล่งเอามัน
10 ก็เบอร์9
เราเล่าใจยังไงนะ เดี๋ยวนะครับอีกสักครู่ครับ มาลองฟังเสียงเครื่องกัน นะครับเดี๋ยวเช็ดเครื่องให้ลูกค้าครับ มันต่ำในจังไหมตัวนี้ ได้ปะ นะครับมาลองเครื่องครับ ยันมา TF 150 NL มันติด ต่ำติดมือปะ เดี๋ยวเรื่องเอามือเอาออกเร็วเด้อมือหมุนน่ะ เอาออก ไฟหน้า โอเคครับไฟหน้าออกครับ มาเด็กยืนกี้นะ เบาๆ เบาๆ <laughs> เอาพอ
เอาว่า
เออพอละ <laughs> เครื่องมันแห้ง
กะ ก็กะใจมัน บอกไว้
เครื่องมันแห้งเครื่องมันแห้ง โอเคครับผมเดี๋ยวจัดขึ้นรถลูกค้านะครับทีนี้ นี่ครับรถลูกค้ามารับเองครับ
อยากใส่กล่องให้เพื่อนหรือเปล่า
เอาขึ้นใส่ลังบ่ครับใส่ลังเลยเนาะ อ๋อเดี๋ยวใส่ลังเลยครับ โอเคครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถาม กันเข้ามาได้ครับหรือว่าสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 081-1206955 ครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ